ลำดับต่อไปนะคะเป็นการแสดงดนตรีคิริบูลของนักเรียนระดับชั้น K2 และ K3 เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะที่เฝ้ารอคอยทุกวันพฤลัิาสบอดีคือกิจกรรมดนตรีที่ได้ทีมงานที่ดีในการจัดการเรียนการสอนให้จังหวะดนตรีนิทานให้เด็กๆได้สนุกกับการอ่ารับชมได้แล้วค่ะ All right, thank you so much, K3. We felt the love in the air because of that performance. Can you please give them a round of applause once again? Thank you so much, K3. <laughs> อ่ะเจ้าหญิงเบลใช่ไหมคะอ่ะส่งรอยยิ้มน่ารักน่ารักนะคะทักทายคุณพ่อคุณแม่กันก่อนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เก็บภาพประทับใจกันก่อนนะคะอ่ะโบกมือทักทายท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะอ่ะดเด็กๆจ๋าดเด็กระดับชั้นเกทีนะคะโบกมือทักทายท่านผู้ชมด้วยคะ่ะอ่ะยิ้มหน่อยจ้าดเด็กๆขายิ้มด้วยคะ่ะ